สวัสดีครับเจอพบกับทุกคนเราสมาชิกทีวี
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาภพรักไปเที่ยวที่ไหนครับลูก ไปเที่ยวไหนเนี่ย เรามาไหน
บางช่วง
ปากช่องอะไรฟาร์มโชคชัย เราก็มาถึงแล้วเราไป แล้วเราลงรถดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆได้ไปเที่ยวกันใช่ไหมครับ
มี เอ ที วี ของไรเดอร์
เอ ที วี เหรอ เอทีวี
เอ็นที
เราจะได้ขึ้นนะว่าคนมันเยอะมากเลยเมื่อกี้ Oh no! อ่ะเราลงรถพาท่านผู้ชมไปเที่ยวดีกว่าไป ไปลงไปน้องยดาก็มาด้วย ไปเดิน เราเดินไปเรื่อยๆแล้วครับ
บรรยากาศมาถึงแล้ว พอดีเรามางานนะครับเราก็เลย และมาเที่ยวตามทาง ไปเดินท่านผู้ชมพาเลยพาท่านผู้ชมไปเลยครับ นี่เที่ยวไหนจ๊ะ ไปเดินไป ไม่ก็ได้ลงมาไปพาท่านผู้ชมไปเฮ้ยมันมีนู่นด้วยมันมีเครื่องบินใหญ่ด้วยเนี่ยไปไปดูสิ มันมีอะไรบ้างครับอันนั้นอะไรโต โต โตเราจะเรามีที่ขายของแล้วก็ อะไร อันนี้ก็บ้ารถนะครับเราจะไปให้อาหารสัตว์เฮ้ยโอ้เครื่องบินใช่ไหม อ๋อไปไปไป ไปไปออกไปไป เฮลิคอปเตอร์ ไปดูเราก็จะไปไหนกันเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม Elephant โอ้บอก elephant เดินตามกันไปเลย ยาดาจ๋า โอ้โหสู้ๆโอ้โห สู้ๆ เราจะไปเลี้ยงอะไรกันก่อนดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยนะครับ
พิพิพิธภัณฑ์โชคชัย ไปเลย พบมันจะมีอะไรมั่งอ่ะไปดูสิ มีของเล่นหันมาบอกท่านผู้ชมด้วยสิครับ คนเยอะมากนะวันนี้วันอาทิตย์แล้วก็วันอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายที่จะเปิดเทอมด้วยใช่ไหมครับ นี่เรามาดูก่อนป้ายมีอะไรมั่งเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกอะไร
Small Zoo เยอะมาก
มีรถไฟด้วย
มีรถไฟด้วย นี่ก็บ้านรถไฟนะ ตรงไหนครับ
จะเรียกรถไฟ
ทำไมต้องเป็นรถไฟครับ
ก็มี
ไปตามตามภพรักไปเลยไปเที่ยวไหนแล้วมีอะไรนั่นน่ะ ฮะ โอ้ my god ดูสิ อ่ะ ตรงนี้เราจะไปทำอะไรกัน ตรงนี้เราจะไปทำอะไรกัน ให้ย่าแกะให้ย่าอะไร
นี่เขาต้องซื้อบัตรก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราจะเลี้ยงอะไรก็จะมีราคาอยู่ ดวลปืนสี่สิบ หญ้าป้อนแกะสามสิบป้อนลูกโต ฟ้าโป่งอะไรมีหมดเลยนะครับ ตอนนี้แม่ก็จะซื้อ
ซื้อให้แล้วใช่ไหมไปภพรักซื้อแล้วไป ไปเลยมาซื้อคูปองนะครับลูก ทางไปคนเยอะมากเลยวันนี้มันวันอาทิตย์ ขี่ม้าไหม มาทางนี้มาทางนี้ ลูกโป่งเอาไปทำอะไร ก็เรียกปลาลูกโป่งปลาแล้วได้ยูนิคอร์อ่ะ ก็มาดู
อันนี้ เขาเลี้ยง วัวกันนะครับ เด็กๆเลี้ยงนมวัวกัน พ่วงพ่วงภพรักก็ คนเดียว ไปเลี้ยงกันเลย
เออแล้วไงล่ะ เออ วิ่งนะวิ่งนะ โอ้ยงะการบอกวิ่งนะวิ่งนะวิ่งนะวิ่ง
อะไรลูก ดูอะไร ยดาดูอะไร ไม่เคยเห็นวัว อะไรอะไรลูก ฮะ อ่า อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆก่อนปิดเทอมกิจกรรม เอาไม่ให้ไม่ให้ยดาป้อนล่ะไม่ไม่สู้แรง เอาพบภพรัก ภพรักบอกท่านผู้ชมนี่รู้สึกยังไง มันยากเหรอ ไม่มีครับ ยดารู้สึกตื่นเต้นมากอ้าว ป้อนเลย ยกขึ้นสิครับลูก ยกขึ้นเออนมไม่ออก อ่าเออ
เฮ้ยจะมาทำอะไรเนี่ย หมดยังมันหมดแล้วลูกหมดแล้ว สนุกสนานกันใหญ่ สนุกสนานกันใหญ่นะครับอ่าต่อไปไปอะไร
ไปเลี้ยงอะไรครับ ไปเลี้ยงแกะก็ไป
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นทางนี้คนเยอะ ไปทางนี้ไปทางนี้ เออนี่แหละ เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่โอ้ เจอเพื่อน อ่าเลี้ยงแพะอ่าพ่อพ่อไปถ่ายทางนี้แล้วกัน อ่าเลี้ยงกันเลย อายดา พบอย่าต้องแกะออกลูกหยิบทีละอันแล้วก็ปล่อยให้มันครับ ให้ให้แม่แกะให้ พ่อถ่ายอยู่
นี่หญิง เห็นไหมอะไรครับลูก อะ อะไร อะไรครับ แกะ ความสุขของเขาแล้วครับ
อ่าแล้วก็ดูเด็กๆน่ารักเลี้ยงแกะกันสนุกสนานเลยนะครับนุ่นภพรักไปหาเพื่อนแล้ว ภพรักบอกบอกท่านผู้ชมด้วยสิ นี่ภพรักกับ ความสุขของเด็กๆ เด็กเยอะมากนะเพราะว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็จะเปิดเทอมแล้วก็พ่อแม่ก็ ก็พากันมาเลี้ยงนะครับแกะก็อิ่มน้ำสำราญ ปล่อยเลยเออ อ่า พบรักเอาให้มัน ตัวหญิงยดาลูกอ่าเอาให้เลยเอาให้เลยลูกเอาให้เลย แกะ แกะ
เย้
อ่า นี่ตอนนี้แม่กับน้องยดาก็ช่วยกันป้อนอยู่นะครับ มันเคี้ยวอยู่เออ
ความสุขของเขา อันนี้น้องสาวของภพรักนะครับ น้องชื่อน้องยดา เดี๋ยวก็จะมีช่องของตัวเองเหมือนกัน
เดี๋ยวให้แม่เขาทำให้ ตอนนี้ก็ติดตามช่องของภพรัก สมายคิดส์ทีวีก่อนแล้วกันนะครับ ภพรักบอกท่านผู้ชมได้สิครับลูก สุดยอดเลยเหรอโอเคไปไปหมดแล้วหมดยัง หมดยัง หมดยัง ใส่หมวกใส่หมวกเออ
ไม่กลัวอะไรเลยนะครับ ไปดูแกะ เอาไปตบหัวมันเลยลูก ค่อยๆลูบดิลูบเบาๆ เออ ลูบเบาๆ <laughs> กล้าเปล่า
ไอ้ก้า
กล้าเหรอ
เออพ่อจ๋าสิ
อะไร พ่อจับให้ดู นี่ พ่อจับให้ดู จับดิ จับเลย เออ เออ นั่นไง เพื่อนเขายังกล้าจับเลย อ้าว
ไงบ้างเพื่อน จะดางง จะดางงอยู่ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยลองจับดูสิลองจับดูสิ น้องไม่ทำอะไรหรอกเออ นั่นแหละ ไหนพ่อ <laughs> ภพรักไปเอาหญ้าให้ให้ท่านผู้ชมดูอ้าวยาดาไป มันเจ๋งมากเลยนะ น้องไม่กลัวอะไรนู่นไปนู่นละ น้องไม่กลัวอะไรเลย อันนี้เป็นคลิปแบบ นำเที่ยวนะครับวันนี้มางานแล้วพาแวะเที่ยวตามภาษาของภพรักนะครับ
ไหน ไหนนั่งชี้ ชี้ขี้ให้
ท่านผู้ชมดู อุ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่ ขี้เหมือนขี้กระต่ายไหม มันขี้กระต่ายไหม อือหือ อ่า เอาให้เลยลูกเอาให้เลย ถือเอาเลย เออ มีมีอย่างอื่นอีกไหม ถือเอาสิครับลูก มาเร็วๆเข้า แม่ไปซื้ออะไรนุ่น ตามมาเอาให้หมดแล้ว มันยังไม่หมดเลย ย่ายังไม่หมดเลยครับ อ้าวย่ายังไม่หมดเลย เอาไปให้มันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่นลูกปลาลูกโป่ง
อ้าวมาดูซิว่าภพรักจะปาได้สักกี่ลูก ว้าย <laughs> เล็งก่อนสิลูก อ้าว โอ้ย เย้ ความรู้สึกโอ้ย ฮะ เอ๊
ได้ทำก็ดีแล้วลูกไปเล่นอย่างอื่น เขาไม่ให้เขาให้ทีเดียวลูกไปไป เริ่มงองแงแล้วนะครับเริ่มเอาแต่ใจแล้วยาดางงเลยอ่ะ ไป ไปเที่ยวอะไรต่อบอกท่านผู้ชมด้วยว่าไปไหนต่อ ไปดูม้าไหม
เอาไปให้อาหารช้าง ไป ไปดูช้างไปดูช้างอ้าวภพรักนำไปเลย
เอาของเล่นหนูอยู่ไหน
อยู่ในรถ ไปไปไป
ของเล่น
พาท่านผู้ชมไป เราก็จะไปในโซนที่เลี้ยงช้างเลี้ยง เลี้ยงช้างก่อนนะครับเพราะว่า ภพรักจะชอบ กับน้องยดาจะชอบไปทริปไหนก็จะมีเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ครับทริปเด็กๆ
นะคะเป็นการจำลองป่าดงดิบดงพญาไฟในปีพศสองสี่เก้าเก้า
ที่เขากำลัง แนะนำอยู่ว่าเที่ยวอะไรนะครับ
และชั้นที่สองค่ะอาณาจักรสิ่งของสะสมที่ทรงคุณค่าทางจิตใจนะคะ
ไปไปเลย
เช่นคอลเลคชันพิสตอลสวอรอฟสกี้กล้องปืนและเลนส์ค่ะ ส่วนชั้นสุดท้ายนะคะมีการจัดแสดงยานยนต์คลาสสิกในรูปแบบต่างๆ และส่วนภายนอกอาคารค่ะ เรามีสวนสัตว์เผือกสัตว์ศึกษาการศึกษาปีนักษัตริย์ไทยม้าเมืองไทยและล็อกเคบินนะคะ
อ้าวไม่ได้เอามาพ่อไม่เข้าไปแล้วกัน
พ่อลืมมาแมสมาก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวให้เด็กๆเลี้ยงช้าง ไปเลี้ยงมาตรงนี้ก็ไปพอแล้ว ช้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพ่อจะรออยู่ตรงนี้พอดีลืมเอาแมสปิด ปิดหน้ากาก
กิจกรรมเข้ารับส่วนลดที่ร้านคอฟฟี่ช็อปได้แก้วละยี่สิบบาท
ไป คุยกับช้างรู้เรื่องด้วยเหรอ
ไม่จำกัดจำนวนแก้วด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะสามารถเข้ามาสำรองบัตรทางด้านในนี้ได้เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์โชคชัยของเรายินดีต้อนรับและให้บริการทุกท่านค่ะ
ยาดา
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับภพรักกับแม่กับยาดา ผมไม่ได้เอาแมสมาก็เลยอดเข้านะครับ อ้าว อ่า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  เต้นอะไรกัน ถ่ายรูปให้อ่ะ อันนี้ก็เป็นคลิป คลิป เที่ยวฟาร์มโชคชัยนะครับ นี่นะครับสำหรับช้างโอ้โหสง่ามาก สำหรับคลิปนี้พ่อกับภพรักก็แค่นี้ก่อนนะครับส่งท้ายท่านผู้ชมด้วยคลิปเลี้ยงช้างแต่ตอนนี้ยังไม่เลี้ยงเข้าไปข้างในกันก่อน แค่นี้กันก่อนนะครับสวัสดีครับ